จีนปีนี้เป็นปีชงจริงๆ อสังหาริมทรัพย์ก็มีปัญหาฉุดเศรษฐกิจย่ำแย่ไปไปมาๆนี่นะฮะธนาคารเงาชื่อดังยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของจีนกำลังจะล่มสลายและล้มละลายในไม่กี่วันข้างหน้านะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค บางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
จีนปีนี้เป็นปีชงจริงๆ อสังหาริมทรัพย์ก็มีปัญหาฉุดเศรษฐกิจย่ำแย่ไปไปมาๆนี่นะฮะธนาคารเงาชื่อดังยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของจีนกำลังจะล่มสลายและล้มละลายในไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ถือว่าเป็นข่าวที่ออกมาใหญ่โตทางด้านวงการของเศรษฐกิจและธุรกิจกันอีกแล้วนะครับสำหรับเช้าวันนี้ก็เพราะว่า ธนาคารที่มีชื่อว่าจงจื่อ เอนเตอร์ไพรส์จริงๆจะพูดธนาคารเต็มปากซะก็มันก็ไม่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจงจื่อ เอนเตอร์ไพรส์เนี่ยนะครับเป็นประกอบธุรกิจที่เรียกกันเรียกว่าธนาคารเงาหรือ Shadow Banking ทีนี้ท่านผู้ชมรู้จัก ธนาคารเงาไหมฮะคนไทยส่วนใหญ่จะรู้จักแต่เพียงแต่คำว่ารัฐบาลเงาถูกไหมฮะเพราะว่าในวงการการเมืองในยุคสมัยนึงเนี่ยชอบใช้คำว่ารัฐบาลเงามากคือพอมีรัฐบาลตัวจริงที่เขาบริหารประเทศฝ่ายค้านก็จะตั้งรัฐบาลเงานะฮะก็จะมีแบบแหมรัฐมนตรีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ตามจี้ติดกับรัฐมนตรีตัวจริงเรียกว่ารัฐบาลเงานะครับแต่ว่าคำว่ากิจการธนาคารเงาหรือหรือที่เรียกกันว่า shadow banking เนี่ยนะครับความหมายของมันคืออย่างนี้คือมันเป็นกลุ่มองค์กรภาคเอกชนเนี่ยครับซึ่งเป็นตัวกลางบริการทางการเงินแต่ไม่มีสถานะเป็นธนาคารโดยตัวหลักกฎหมายนะครับให้บริการคล้ายคลึงกับธนาคารพาณิชย์หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้ลักษณะของคำว่าเป็นธนาคารเงานั่นเองครับทีนี้ถามว่าองค์กรแบบนี้ คือทำหน้าที่เปรียบเสมือนธุรกิจธนาคารนั่นแหละครับบางคนใช้คำว่า non bank non bank นี่ดูจะคุ้นคนไทยใช่ไหมฮะแต่คำว่าธนาคารเงาเนี่ยเป็นธุรกิจที่เติบโตขึ้น ทุกประเทศก็มีนะครับเนื่องจากว่าอะไรครับธุรกิจดั้งเดิมของเขาที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ทำประกอบกิจการธนาคารเลยแต่ว่ามีเงินสะสมจากการที่ทำกิจกรรมหรืออุตสาหกรรมต่างๆนั้นมานมนานมากจนกระทั่งเป็นไงฮะเงินมันต้องลงทุนเก็บไม่ได้ครับเพราะอะไรเงินมีแต่เสื่อมค่าทุกวันเพราะอัตราเงินเฟ้อที่ขึ้นทุกวันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยกิจการของธนาคารเงาในประเทศจีนก็ถือว่าเป็นธนาคารที่ปรากฏว่าเติบโตอย่างมากมายและอันดับหนึ่งของกิจการธนาคารเงาในจีนก็คือจงจื่อเอนเตอร์ไพรส์เช้าวันนี้มีข่าวครับว่า ถ้าจะไปไม่รอดฮะเพราะว่าขณะนี้เนี่ยจงจื่อเอนเตอร์ไพรส์กรุ๊ปเนี่ยนะครับมีหนี้สินสูงถึง หกหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐกว่า สองจุดสาม ล้านล้านบาทนะฮะ คือประมาณ สองในสาม ของงบประมาณประเทศไทยเนี่ยนี่กลายเป็นหนี้สินของจงจื่อเอนเตอร์ไพรส์นะครับพูดง่ายๆครับว่าภาวะหนี้สินของจงจื่อเอนเตอร์ไพรส์ธนาคารเงาในจีนเนี่ยเพิ่มขึ้น มีหนี้ มากกว่าทรัพย์สินถึงสองเท่าและท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าเขาจะเขาจะไม่ออกมาส่งสัญญาณว่าตัวเขาเองกำลังจะล้มละลายได้ยังไงนะครับทีนี้ความน่าสนใจตรงนี้ก็ปรากฏว่าไอ้การที่เขามีภาวะของหนี้สินที่เพิ่มขึ้นมามากกว่าทรัพย์สินถึงสองเท่าและตรงนี้นี่นะครับกำลังจะทำให้ธุรกิจธนาคารเงาหรือกิจการธนาคารเงาในประเทศจีนซึ่งมีมูลค่าถึงสามล้านล้านดอลลาร์นะฮะสามล้านล้านดอลลาร์สหรัฐท่านผู้ชมคิดดูเท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดล้านล้านบาทเนี่ยนะครับกำลังเผชิญกับภาวะวิกฤตโอ้ท่านผู้ชมคิดดูเถอะครับว่าขนาดธนาคารในระบบจริงๆ ก็มีมูลค่าของสินเชื่อซึ่งเขาไว้กันที่ขนาดสินเชื่อของจีนนี่ก็ใหญ่โตมากแล้วนะครับแต่ในขณะที่ธนาคารเงามูลค่าธนาคารเงาในจีนเนี่ยสามล้านล้านดอลลาร์กว่าหนึ่งร้อยแปดล้านล้านบาทมันมหึมาใหญ่โตอย่างมากๆแล้วส่วนใหญ่ธนาคารเงาเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับใครฮะบุคคลทั่วๆไปนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับองค์กรหรือว่าจะเป็นสถาบันการเงินก็คงจะมีนะฮะไปกู้หนี้ยืมสินกับธนาคารเงาแต่นี่จะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นแบบโดยโดยทั่วๆไปจริงๆนะครับดังนั้นเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเราต้องมาดูครับว่าหนี้สินเขาเป็นยังไงนะครับหนี้สินของจงจื่อเอนเตอร์ไพรส์นี่นะฮะเยอะมากเลย สองจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทถึง สองจุดสาม ล้านล้านบาทในขณะที่สินทรัพย์มีอยู่แค่หนึ่งล้านล้านบาทนี่ไงมันมากกว่าถึงสองเท่านะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับภาวะของหนี้สินที่สูงขณะนี้นี่นะครับทำให้ตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบก็จะพบว่า ธนาคารเงาจงจื่อเอนเตอร์ไพรส์นี่นะครับมีภาระที่จะต้องชำระหนี้สินของตัวเองเนี่ยนะครับให้กับทางด้านของทั้งผู้ถือหุ้นให้กับทางด้านของผู้ที่ไปกู้มานะครับและที่สำคัญก็คือธุรกิจธนาคารเงาในจีนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การให้บริหารการจัดการสินเชื่อและความร่ำรวยส่วนบุคคลของบุคคลจีนที่ไม่ยอมเปิดเผยฐานะ เข้าใจไหมฮะคือมีคนรวยที่แบบทำตัว low profile และไม่อยากเป็นข่าว ไม่อยากเป็นสื่อ พูดง่ายถ้าเป็นภาษาโซเชียลมีเดียคือไม่หิวแสงอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นจากจุดนี้เองเนี่ยนะครับก็เลยทำให้กลายเป็นสิ่งที่ตอนนี้ได้รับความสนใจจากทางด้านของวงการธุรกิจและเศรษฐกิจไปทั่วโลกเพราะอะไรครับจีนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของวิกฤตหนี้เสียอสังหาริมทรัพย์มาไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ปีจนกระทั่งมีบริษัทที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ทั้งเบอร์หนึ่งในประเทศทั้งมีหนี้เสียมากที่สุดในโลกแต่ก็เป็นอสังหาริมทรัพย์สัญชาติจีนก็ประกาศล้มละลายกันเป็นทิวแถวนะครับจนกระทั่งก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่ที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของจีนไม่สามารถจ่ายหนี้คืนให้กับผู้ถือหุ้นกู้ได้เป็นผลสำเร็จพูดง่ายชักดาบจนกระทั่งขณะนี้เกิดระบบที่เรียกว่า domino effect ทำให้วงการอสังหาริมทรัพย์จีนนี่นะครับ สร้างตึกก็กลายเป็นเมืองร้างจะเป็นเมืองผีสิงคอนโดโครงการผีสิงจนกลายเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจจีนนั้นชะลอตัวอย่างหนักและ จี ดี พี ถูกฉุดลงมาจนกระทั่งปีนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นธนาคารโลก ไอ เอ็ม เอฟ ต่างก็บอกว่านี่คือปัญหาหนักอย่างยิ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้ปัจจัยเศรษฐกิจของจีนนั้นมีปัญหานะครับนั่นคืออสังหาริมทรัพย์ทีนี้พอมาเจอวงการธนาคารเงาซึ่งมีขนาดของตลาดหนึ่งร้อยแปดล้านล้านบาทหรือสามล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าในที่สุดจนแล้วจนรอดนะฮะจงจื่อเอนเตอร์ไพรส์ประกาศล้มละลายท่านผู้ชมคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่แหละครับมันจะพรวนกันไปจนถึงอะไรฮะเงินหรือสินเชื่อที่ปล่อยให้กับคนทั่วๆไปหรือแม้แต่ให้กับทางด้านของคนที่ร่ำรวยซึ่งตอนนี้ก็มีปัญหาในจีนอยู่เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าสภาพทางเศรษฐกิจสภาพทางรายได้อะไรต่างๆเนี่ยก็ ไม่ดีนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับเชื่อว่า ทางการของจีนตอนนี้ก็ยังนิ่งเฉยอยู่นะครับหลังจากที่ทางด้านของบริษัทสัญชาติจีนแห่งนี้ประกาศออกไปว่าตัวเองอาจจะไปไม่รอดนะครับเราก็ต้องดูครับว่าภายในอีกไม่เกินสัก สัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าจะมีข่าวร้ายจากจีนอีกหรือเปล่าและถ้าหากว่าจงจื่อ เอนเตอร์ไพรส์ซึ่งเป็นธนาคารเงายักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของจีนเกิดล้มละลายขึ้นมาแล้วเราก็ท่านผู้ชมครับ นาทีนี้ อย่าว่าแต่เศรษฐกิจปีนี้เลยนะฮะมันก็จะตีรวนพวนกันไปต่อถึงเศรษฐกิจปีหน้าของจีนซึ่งกลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลที่สุดนะครับนี่แหละครับถึงถามท่านผู้ชมอยู่ตลอดเวลานะฮะว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้ปีหน้านั้นเป็นอย่างไรนะฮะ